หมูหมากาไก่ไรชิปปี้ใครถูกได้กินไป
หมูหมูหมาหมากากาไก่หมู
หมูหมาหมากากาไก่ไก่หมู
หมาหมูไก่กาไก่หมาไก่หมู
เฮ้ย กาหมูหมากาหมูหมาแมวไก่
แมวหมาไก่แมวเอ้ยอันนั้นตัวอะไรนะ
เร็ว กากาโอ้โหตัวแรกก็กาบินแล้ว
หมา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 หมี
โอ้โห หมี แมวไก่หมาหมีหมีกาแมวหมาเอ้ย
หมูม้าวัวม้าหมูแว
วัวหมูหมีไก่แมวไก่หมานะ มันอาจจะมีเพี้ยนอยู่บ้างแต่มันยังกลับมาได้